สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับ Black Desert นะคะ กับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมนะคะ ประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนแล้วก็ไม่ต้องใช้ ID Password ด้วยนะคะใช้แค่ลิงก์ URL ในการเติมเท่านั้นเองสำหรับวิธีการเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปที่แม่บ้านเคยทำไว้ก็ได้ หรือจะสอบถามทางร้านโดยตรงเลยก็ได้นะคะ โดยสามารถติดต่อกับทางร้านได้ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ Line @Official เลยนะคะเรทราคานะคะ สามารถตรวจสอบได้ตามนี้เลย แล้วก็รบกวนสอบถามทางร้านทุกครั้งนะคะ เพราะเรทราคาบางทีก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นนะคะ ก็ถ้าเกิดไม่แน่ใจยังไงก็สามารถสอบถามทางร้านก่อนได้เลยนะคะ ว่าราคาในตอนนั้นจะเป็นสักเท่าไหร่นะคะ ถ้ายังไงก็ขออนุญาตฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะ ทุกคน เอาละวันนี้นะคะ พูดตรงๆทำไมมาช้าจริงๆแพทไม่ได้มีเยอะหรอกนะ แต่ว่า <laughs> ฉันวุ่นวายอยู่กับชุดแฟร์ค่ะ เพราะว่านั่นแหละค่ะ เรียบร้อยนะคะ 3 ตัวใบจุกๆอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมกันนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรให้เรากันบ้าง ไปเลย ฟิว เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เผื่อใครไม่ได้ดูในกลุ่มโบแลบนะพูดง่ายๆเดี๋ยวขออนุญาตอ่านแบบสรุปย่อเลยนะคะ ก็คือทาง Black Desert เนี่ยเขาก็ได้แจ้งมานะว่านี่สวัสดีนักผจญภัยทุกท่านนะคะ นี่คือทีมงานจาก Black Desert Studio เนาะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ได้มีการอัปเดตเรื่องการปรับปรุงระบบต่อสู้ในเกมนะคะ ตามที่ได้แจ้งไว้ล่วงหน้าแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างโดยรวมของเกมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจึงส่งผลกระทบต่อการฟาร์มพื้นที่ล่าสงครามฐาน แล้วก็สถานการณ์ PVP ต่างๆนะคะ จึงทำให้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะมีการปิด วอนะคะ หรือว่าสงครามทั้งหมดนะคะ สนามรบแดงอะไรพวกนี้เนาะเนื่องจากว่ามันมีบั๊กใหญ่เกิดขึ้นก็เลยต้องปิดนะคะ ซึ่งเขาก็ได้ทำการแก้แล้วในตอนนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ต้องไปทดสอบกันนะคะสำหรับสาย PVP อ่ะทีนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันก็ไม่ใช่การปรับตัวเลขอย่างเดียวแต่เป็นการปรับระบบโครงสร้างพื้นฐานของการต่อสู้ใหม่หมดเลยนะคะ ซึ่ง ในสถานที่ฟาร์มเนี่ยก็เป็นการกำหนดทิศทางให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ จึง มันก็เลยมีการกระทบครั้งใหญ่เนาะซึ่งอย่างถ้าใครได้ดูคลิปแม่บ้านก็ได้ทำการลองหาวิธีแก้ไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครฟาร์มช้าหรืออะไรไงลองไปปรับใช้ดูเนาะไปดูคลิปแม่บ้านได้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดไปค้นพบอะไรใหม่หรือมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะเอามาแชร์กันอีกทีหนึ่งนะทีนี้ก็คือทางทีมงานเนี่ยก็รับทราบปัญหาต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ถ้าพูดตรงๆคือ ถ้าใครเจอปัญหาอะไรอย่างเช่นอาชีพตัวเองมัน เกิดแบบฟาร์มช้าลงมากๆใช้วิธีแม่บ้านแล้วก็ยังไม่ได้ผลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้รีบส่งเรื่องไปเลยนะก็ถ้าเกิดใครไม่รู้ส่งเรื่องยังไงเข้ามานะเว็บแล้วก็ไปสู่บริการลูกค้าตรงนี้นะคะแล้วก็นี่ FAQ ตรงนี้นะคะส่งเรื่อง11ไปหาเขาเลยนะเขาจะได้แบบรับรู้ว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงนะคะเขาจะได้รีบๆแก้เนาะเพราะว่าถ้าช่วยๆกันส่งมันจะได้แก้เร็วๆนะคะ ทีนี้นะคะ ต่อไปก็ประมาณนี้อ่ะที่เขาบอกเนาะแม่บ้านก็ย่อๆให้ประมาณนี้นะคะทีนี้นะคะต่อไปมี2อาชีพนะคะวันนี้ที่ได้รับการปรับปรุงแก้ไข ก็จะมีของ Berserker นะคะซึ่ง Berserker เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวใน skill เนาะเพราะว่าเนื่องจาก Berserker เนี่ยจะถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือพูดตรงๆก็คือเขาจะใช้ mouse movement ค่อนข้างเยอะนะคะพอตอนนี้โดนปรับเอา mouse movement ออกก็จะกระทบกับพี่เบอร์ค่อนข้างเยอะนะคะเขาก็เลยมาปรับใน skill ให้นิดนึงนะเพื่อให้มันเคลื่อนที่ได้ดียิ่งขึ้นซึ่งสายเบอร์ก็ต้องไปลองกันดูนะคะว่ามันจะดีขึ้นจริงไหมหรือมันจะเป็นยังไงเราต้องปรับตัวยังไงนะคะก็โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะก็คือเขามีการปรับ skill ทั้งสืบทอดและปลุกพลังเลยจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวนะ อ่ะประมาณนี้อ่ะใครเล่นเบอร์ก็มาบอกแม่บ้านด้วยนะคะต่อไปนะคะน้องชายนะคะก็น้องชายเนี่ยถือว่าเป็นการปรับปรุงที่ใหญ่มากๆเพราะว่าน้องชายเนี่ยปกติเขาจะเป็นสายถ้าพูดตรงเป็นสาย defense เนาะเขาแทบจะไม่มี damage เลยแต่ตอนนี้ทางเพอร์บิ๊กได้ตัดสินใจปรับให้น้องชายเนี่ยต้องง่ายๆคืออยากจะให้น้องชายฟาร์มได้เพราะจริงๆหลายๆคนก็เรียกร้องในจุดนี้นะคะ อ่ะทีนี้น้องชายตอนเนี้ยกลายเป็นว่าเหมือนกับ DP ก็ง่ายคือแบบตีก็ไม่แรง defense ก็ไม่มีน้องก็เลยเหมือนแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะคะซึ่งโอเควันนี้เขาก็เลยรีบปรับมาให้เนาะซึ่งก็ทำให้น้องเนี่ยได้รับการปรับปรุงนะคะใน skill หลายๆอันเนาะแล้วก็ เพิ่ม damage ใน skill ให้น้องนะคะแบบเบิ่มๆเลยเพราะต้องถือว่าเบิ่มนะคะเพราะว่าอย่าง skill เนี่ยดวงอาทิตย์พิโรธเนี่ยจาก 4,592% เป็น 12,000 เลยนะคะแล้วก็ติด critical 100% ด้วยนะซึ่งหลายๆ skill ก็คือตีแรงเพิ่มขึ้นมาแบบ เวอร์เวอร์ไปเลยนะถ้าพูดตรงคือก็นั่นแหละซึ่งก็ดีใจกับน้องด้วยนะคะน้องจะได้ฟาร์มได้เนี่ยอย่างเนี่ยอย่าง skill เนี่ยตรงนั้นเนี่ยชื่อ skill เนี่ย321อันนี้มันเขียนผิดไปเนี่ยจาก 321% เป็น 3,800 เลยนะคะทุกคนซึ่งโอเคเอาเป็นว่าตอนนี้น้องชายก็จะได้มี damage แล้วนะคะ โอเคต่อไปนะคะวันนี้เพิ่มผลต้านทานลดความทนทานให้ผลชุดวิลลี่ของอาชีพชายบวก 10% ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปรับเปลี่ยนค่าความเสียหายปริมาณความเสียหายเพิ่มเติมต่อเรือมหาสมุทรนะคะให้เพิ่มขึ้น 2.6 เท่านะคะ โอเค แล้วก็วันนี้แก้ปัญหาที่ monster นะคะในเขตศักดิ์สิทธิ์เฮกมีเลือดต่ำกว่าปกติเพิ่มขึ้นมา 100% เมื่อเทียบกับแต่ก่อนปรับสมดุลของสาหจารย์หนึ่งใน monster อเวจีนะคะ ปรับเปลี่ยนเวลาขนย้ายม้านะคะหรือว่าพาหนะที่อยู่ในคอกม้าหรือท่าเรือ ผ่านฟังก์ชันขนย้ายพาหนะนะคะจาก10นาทีเป็น3นาที ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคก็ประมาณเนี้ย โอเคหมดแล้วนะคะสำหรับแพทวันนี้เนาะเดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา <laughs> โอเคกิจกรรมก็จะมีอันนี้นะคะแล้วก็จะมีอันนี้นะเดี๋ยวโอเค เราก็ไปดูกันเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาต่อไปนะคะกิจกรรมเพื่อร่วมทางที่จะมาช่วยเหลือการเดินเรือลูกเรือที่ปรากฏตัวและเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วถึง14สิงหาคม2568นะคะ ลูกเรือที่เคยมาเยี่ยมเยียนแค่หมู่บ้านเวเลียนะคะและเกาะอิลียาจะมาที่ชายหาดท่าเรือเอเฟเลียแล้วด้วยซึ่งก็จะมีลูกเรือซื่อสัตย์ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแข็งแกร่งทรงพลังรวดเร็วอยู่ความเป็นจริงอยากรู้อยากเห็นหัวไวเกิดที่ทะเลนะคะ <laughs> อันนี้รวบยอดให้เลยนะซื้อใบจ้างลูกเรือแล้วก็มาจ้างลูกเรือดูนะคะอันนี้สำหรับสายเรือโดยเฉพาะนะคะ ลูกเรือใส่ซื่อนะคะจะมาปรากฏตัวอยู่ที่ชายหาดหมู่บ้านเวเลียเยอะเป็นพิเศษนะจ๊ะถ้าใครอยากได้ เมื่อจ้างลูกเรือแล้วนะคะจะระยะเวลาเยี่ยมของลูกเรือทั้งหมดจะลดลงอย่างต่ำ 5-10 นาทีนะคะ เมื่อกำจัด monster มหาสมุทรทั้งหมดรับค่าประสบการณ์ลูกเรือไปเลยนะคะ2เท่า อันนี้กิจกรรมสำหรับสายเรือนั่นเองอ่ะโอเคต่อไปอันนี้ขออนุญาตนิดนึงอันนี้มันก็ไม่ใช่แบบเป็นกิจกรรมหรืออะไรนะคะแต่ไหนๆมันก็เอามาแล้วก็พ่วงไปด้วยเลยนะคะโอเคคือตอนนี้ วันที่7สิงหาคมนะคะย้ำก่อนเอดาเนียกำลังจะมานะคะ map ใหม่ก็จะมีอสูรทั้ง5ตัวนะคะแล้วก็อาวุธรองราชันก็จะเข้าวันนั้นด้วยนะคะฉะนั้นก็ถูมือรอนะคะส่วนใครที่ยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ทำอะไรของเราไปก่อนไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียส อ่ะทีนี้เอดาเนียนะคะจะมีอสูรทั้งหมด5ตัวหรือว่า5คนนะคะก็จะมีจอมอสูรจอดีนดูคัตนะคะ จอมอสูรเอลซีล่านะคะจอมอสูรลูซัตกาจอมอสูรคาเทียนแล้วก็จอมอสูรคาผาแห่งอาวิลเนาะซึ่งแต่ละคนเขาก็จะแบบ โหยสุดยอด <laughs> ซึ่งพื้นที่ใหม่ตรงนี้นะคะก็นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยมาอ่านเรื่องราวอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีนี้จะบอกว่าตรวจสอบเงื่อนไข quest ล่วงหน้าได้นะคะระหว่างรอเอดาเนียกันนะคะก็คือ สามารถ รับฉายานะคะผู้ครองชัยชนะคลาดิอุสได้นะคะเมื่อเราสับ quest แล้วนะอาโทรักซิออนกลับสู่สมาคมแห่งดุลยภาพอีกครั้งนะคะด้วยตัวละครที่มีเลเวล60ขึ้นไป ถ้าพูดง่ายๆก็คือต้องไปเคลียร์ quest อาโทรักซิออนกันนั่นแหละประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวนี้ quest อาโทมันก็ทำคนเดียวได้แล้วนะคะซึ่งโอเคได้เวลาถีบตัวเองไปทำแหละเดี๋ยวแม่บ้านก็ไปทำเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นไหมแต่จะไปทำแล้วกันให้มันจบๆโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมก็มีเพียงเท่านี้นะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเราเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย